สวัสดีปีใหม่ไทย เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ ทุกคนนะครับ โอ้ยวันนี้ไม่มีกาแฟกล้องก็เอียงๆเนาะเมื่อคืนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอปรับกล้องก่อน อุปกรณ์ก็ชำรุดเหลือเกิน โอเคประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่ตรงก็เอียงคอดูเนาะชัดเจน โอเครายการจิบกาแฟคุยดาบนะครับสวัสดีทุกคนวันปีใหม่ ไทยนะครับวันที่13ละก็ ทุกคนก็อาจจะคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดเนาะก็อาจจะเหนื่อยเนาะวันนี้ ก็อาจจะพักผ่อนกันอยู่นะครับ แต่ก็ ขอจัดรายการนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ว่างละมีภารกิจพาเด็กๆต้องเล่นสงกรานต์เนาะ ถ้า มันก็ไม่มีอะไรเข้ามาด้วยนะครับ ก็น่าจะสงกรานต์น่าจะเป็น EP นี้อีก EP หนึ่งนะครับ ก็เดินทางใช้ รถใช้ลานะครับฉลองกันก็มีสติเมาไม่ขับนะครับอันตรายทั้งคนอื่นแล้วก็ เสี่ยงโดนตำรวจจับด้วยนะครับ วันนี้ก็เมื่อคืนมีงานเลี้ยง โรงเรียนเก่าเนาะ เลยตื่นสายเลยวันนี้ตื่นมา8 โมงกว่า ตอนนี้น่าจะประมาณจะ10 โมงแล้วนะครับแต่ก็รับปาก FC ไว้ที่อยากชมดาบเนาะว่าจะทำให้ชม ก็ต้องทำเนาะแต่ร้อนแล้วก็เลยหลบมาใต้ต้นไม้นะครับทุกที่จะทำอยู่ข้างๆนี้ นี่ก็หลบมาอยู่หน้าบ้านอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ ก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ วันนี้มี ดาบมาให้ชมเนาะอยู่3เล่มละกันนะครับเอาเป็นแบบ ดาบที่ใกล้ตัวดาบใช้งานจริงแบบ ดาบที่เราคนทั่วไปเนาะถือครองอยู่นะครับ เล่มแรกเลยละกันนะครับเล่มแรกนี่สมบูรณ์มาก นะครับ กล้องมันเอียงจริงๆเนี่ย คนดูเอียงคอดูหน่อยได้ไหม ได้อยู่เนาะ นี่ เล่มนี้เป็นดาบน่าสนใจนะเล่มหนึ่งนะครับแต่ว่าผมลงขายในเพจนะก็มีคนปิดไปแล้วล่ะ เป็นดาบที่สมบูรณ์มากเนาะก็พยายามหาข้อมูลมาตอนแรกผมคิดว่าเป็นดาบไทยลื้อเนาะสอบถามหลายๆคนก็ได้ข้อมูลชัดเจน ค่อนข้าง เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นดาบทางเมืองหนองเป็นดาบไตอันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่นะผม ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นดาบไทยลื้อเพราะว่ามันเป็นตาเกลียวเชือกนะครับแต่ก็เกลียวเชือกก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นดาบ ทางไทยลื้อนะแต่ เท่าที่เล่นหาไอ้ถามสอบถามนักสะสมมาเนี่ยเขาบอกมันเป็นเคยพบเจอเนี่ย เป็นดาบทางเมืองหนอง ผมก็เลยต้องมาพิจารณาเนาะ พิจารณาดูก็คือเนี่ยใบดาบอันนี้ดูจากประสบการณ์เนาะสีเหล็กแล้วก็ รอยทบรอยอะไรมันเป็นดาบไตนะครับ ผมก็เลย ให้ข้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ข้อสันนิษฐานว่าเป็นดาบ ไตเมืองหนองเนาะเหล็กมันเป็นเหล็กเมืองหนองนะครับเนี่ยเหล็กมันจะ ออกอย่างนี้เหล็กเมืองหนองมันจะ สีดำเหล็กเนียนสนิทกันทั้งเล่มนะครับ ทีมต้องพิจารณาจากของอยู่ในมือแล้วก็ ดูจากรูปบางทีดูยากแล้วทรงก็เป็นปลายไว้เมืองหนองเนาะ เนี่ยตาเกลียวเชือก ปกติจะมีตาเดียวนะนี่มี2ตาตอกพิเศษด้วยดาบเล่มนี้ ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองนะเป็นดาบที่สวยสวยมากใบ20 นิ้วนะครับ เนี่ยมันเป็นดาบที่กำลังเหมาะกับการใช้งานคือดาบแบบนี้ผมบางทีผมก็ซื้อมาค่อนข้างราคาแรงนะ คือซื้อเท่าที่ไหวอะไม่ได้ซื้อไม่ได้แบบแรงเวอร์เป็น2เท่า3เท่านะอาจจะมุดซื้อ 100 บาทอาจจะซื้อ120 บาทอะไรเงี้ยครับแต่แบ่งออก121 บาท <laughs> เพราะดาบอย่างเงี้ยมันสวยแล้วก็ผมก็จะซื้อเก็บไว้ถ้ามีคนที่สนใจ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เก็บเนาะ แล้วก็ใช้ติดรถติดลาได้นะครับแต่ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยหมายถึงว่าพอมีคนชอบ เขาแบ่งไปใช้แล้วก็หาเล่มใหม่นะครับ เนี่ยสวยมากนะ อีกลืมบอกไปว่าอีกเสียงหนึ่งก็บอกเป็นดาบไทยหรือจริงๆจะเป็นไทยหรือไทย เป็นไตก็คือไทยใหญ่อะมันก็ เรื่องราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเนาะนิยมทั้งคู่นะครับแล้วก็อยู่ที่ดูสภาพดาบมากกว่าเป็นดาบใบสวยแต่ถ้าผมฟันธงอ่ะผมว่าเป็นดาบไตเนาะดาบแรวไต เนาะดาบแรวไตเมืองหนองนี่สวยมากดูเหล็กสิเหล็กมันดำเนียน แต่ภาพรวมดาบสวยมากนะครับ เล่มนี้มีเจ้าของนะ อีกเล่มหนึ่งเนี่ยจะขายจะสงกรานต์แต่ยังไม่ถ่ายรูปเลยไม่รู้จะขายหรือเปล่า หมายถึงว่า มันสายแล้ว สายแล้วก็ถ่ายรูปไม่สวยนะครับคือจะถ่ายขายของถ่ายช่วงเช้าอะไรเงี้ย นี่ อันนี้เป็น ดาบ เมืองหนองนะครับ ดาบแหลวไตแท้ๆเมืองหนองอันนี้ท้ายเขาก็เว้นไว้อย่างนี้นะบางทีผมก็ไม่เข้าใจบางคนตัดท้ายทิ้ง เพราะอยากให้หวายเต็มฝักน้องก็จะเหลือแค่นี้เป็นงานสมบูรณ์หวายเต็มฝักดีไปตัดบางที เขาเผื่อไว้จริงๆนะเขาเหลือไว้เหมือนกับ กันหวายมันหลุดนะครับ เนี่ยเพราะว่ารอยหวายมันไม่มีรอยหวายนะหวายมันก็มีแค่นี้ถ้ามันเป็นหวายหายมันจะขาวๆอันนี้ก็คือด้ามก็จงใจเนี่ยผมว่าเขาจงใจทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูเนี่ยดู นี่ เล็กกว่าเม็ดข้าวสารนะดาบเมืองหนองเนี่ย หวายสวยมากเล่มนี้ของแรนะครับจากชุด7ชุดเนี่ยเหลือเล่มนี้ เล่มหนึ่ง เหลือก็คือผม ค่อนข้างอยากเก็บเนาะผมก็เลยไม่ได้เสนออะไรมาก เนี่ยฝักรัก ลงรักเป็น100 ปีเลยนะรักแบบนี้นี่ครับเนี่ย รักหนามากนะ ฝักพันไหมลงรักนะครับเขามีการขูดรักดูเลยนะเนี่ย เพราะรักมันแท้ หรือเขาขูดไปทำยาผมไม่แน่ใจแล้วมันลอกเห็นไหม มันลอกไปนิดนึงเนี่ยหนาเปอะเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยหนามากเลยนะหนา 2-3 มิลน่ะเขาลงไว้นะจะเป็น10 รอบครับสมุกลักแบบนี้ แล้วที่เด็ดก็คือ มันเป็นเมืองหนองที่หายากมากนะครับเนี่ยเห็นไหมผมบอกเหล็กเมืองหนองมันจะดำสนิทเหมือนกันเหล็กเมื่อกี้สองเล่มอะเหล็กเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเหล็กมันจะเงา เป็นปลายบัวหัวเยี่ยนนะครับเนี่ยทรงนี้หายากมากบัวหัวเยี่ยนนะครับก็คือปลายบัวหัวแหลมๆเนี่ย เป็น ดาบเมืองหนองเนาะดูเหล็ก นั่นดูหัวบัวเนี่ยไหม นี่ บางคนเรียกสองคมนะมันคมผมก็ว่าเขาไปฝนนะแต่มันทำมาก็คือว่ามันมีเห็นไหม สองคมก็ได้นะ คมมากจะบาดมือเลย แต่จริงมันเป็นจั่วสูงเห็นไหมอันนี้เห็นชัดเนี่ยเป็นจั่วสูง จั่วสูงแล้วก็อาจจะฝนอาจจะขัดอะไรเงี้ยครับ เนี่ยปลายบัวหัวสวยมากเนาะ ใครเห็นเนี่ยคุณค่าเนี่ย ราคามันก็ไม่ได้แรงนะพูดว่า อันนี้ใบเท่าไหร่นะใบ22 นิ้วนะครับยาวนะบัว22 นิ้ว ถ้าปกติราคาอย่างนี้เทียบเป็นเนาะก็ไม่ได้บอกชัดเจนปกติเทียบเป็นร้อยแล้วกันราคา100 บาทเนี่ย ผมขายแค่ประมาณ70นะเล่มนี้จริงๆแต่คนรู้ของเล่นราคาเนี่ยก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ราคาแพงที่คิดแต่บางทีดาบที่เป็นดาบหายากหรือดาบอะไรเนี่ยครับ มันก็ราคามันก็ต้องตามตอนเราซื้อเข้ามามันก็จะแพงนิดนึงเนาะ แต่เราก็ซื้อในราคาที่มันพอซื้อไหวอย่างที่บอกอะ ส่วนคนที่มา เห็นคุณค่าเขาก็จะรับไปดูแลบางทีเขาก็ไม่ได้มองเรื่องราคามากถ้าไม่ใช่เป็นพ่อค้านะ เขาก็จะมองว่าเขาซื้อไหวแค่ไหนเนี่ยครับนั่นเป็น สวยมากนะ22 นิ้วให้ดูอีกรอบหนึ่งเล่มนี้แบ่งปันนะใครสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับเดี๋ยว ว่างๆจะถ่ายรูปลงขายเนาะ อาจจะช่วงเย็นๆก็ได้ ตอนนี้มันไม่สวยถ่ายแล้วมันแสงมันเยอะไปนะครับ บัว22 นิ้วหัวเยี่ยนสมบูรณ์นะครับ บางทีคนซื้อดาบกับผมเนี่ยมัน บางคนก็สนิทกันมากก็ อาจจะเริ่ม เขาเรียกอะไรอะ ให้ถ่ายเยอะถ่ายเป็น20 รูป20 รูปดูมุมนู้นมุมนี้แล้วก็ผ่านอย่างเงี้ยครับบางทีบางหลังผมก็เริ่มขี้เกียจแล้วนะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ลูกค้าใหม่แล้วก็คือถ้าเราซื้อดาบแต่มันก็ ต้อง ส่วนหนึ่งต้องเชื่อคนขายนะหมายถึงว่าถ้าบอกว่า เป็นยังไงยังไงเนี่ยผมไม่รู้คนขายคนอื่นเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมนะผมจะบอกตรงอยู่นะครับ แต่ก็ที่บอกว่าอย่าเชื่อคนขายเชื่อคนขายเนี่ยก็อย่าไป ไม่ใช่ว่าเชื่อได้ ทุกคนนะผมไม่ว่าตัวผมดีนะแต่ว่าคนอื่นหรืออะไรเนี่ยก็ต้องถามเขาเยอะๆนิดนึงถามได้นะครับแต่ว่า เขาเรียกอะไรอะต้องถามให้มันชัดเจนนั่นแหละ พูดไป ก็งงเนาะหมายถึงว่า ผมก็ถามได้ครับแต่ว่าถามแล้ว จุดไหนผมก็ดูให้แต่บางทีก็มันก็เยอะไปมันก็ไม่สะดวกเนาะเพราะคุณก็เล่นดาบมาจนเป็นละ ก็ดูเบื้องต้นได้นะครับ บางทีมันเหนื่อยถ่าย หลายรูปแล้วก็ถึงเวลาก็ผ่านแค่อยากดูอะไรเงี้ยครับ โอเค นี่เล่มนี้เด็ดเป็น EP วันนี้เนาะแต่แรกไม่ตั้งชื่อ EP เลย ดาบนายฮ้อยพ่อค้าวัวต่างเล่มนี้น่าสนใจอุบลเนาะเนี่ย ดูภายนอก เป็นดาบที่โชคโชนมากใช้งานมาฝักยังสมบูรณ์นะหวายอาจชำรุดไปแล้วก็เก็บประมาณสภาพนี้ได้นะครับถ้า ไม่ได้ เป็นเขาเรียกอะไร คนที่รักความสมบูรณ์เนาะแต่ถ้ารักความสมบูรณ์อยากจะเก็บไว้นานๆให้ลูกหลานก็ เอาไปทำหวายเพิ่มนิดนึงนะครับก็ไปใส่หวายเพิ่มแล้วก็ลงรักเพิ่ม ดูเชือกการใช้งานเชือกเปื่อยหมดแล้วนะครับ หวายด้ามครบทุกเส้น เล่มนี้พิเศษนะเขาใส่นี่มาปกติ ดาบยุคพ่อค้าวัวต่างก็จะมีตะหวาแค่ชุดนี้เนาะ อันนี้มีใส่อันนี้เข้ามาด้วยกระบังนี่ถือเป็นการใช้งานนะอันนี้เขาใส่เสริมมานะกระบังเนี่ยครับ ไม่ใช่กระบังดาบที่ระลึกนะมันเป็นกระบังของพวกกระบี่ร5เนี่ย เขาก็เหมือนกับหามาใส่แล้วมันจับมันก็จะกระชับมือขึ้นเหมือนกับการใช้งานจริงเพิ่มการใช้งานให้มันเขาเรียกอะไรมันเหมาะสมกับตัวเองเนาะเขาอาจจะเนี่ยอันนี้น่าจะใช้เยอะ แล้วก็ เป็น เนี่ยฝักใหญ่เนาะ เป็นยุคพ่อค้าวัวต่างรุ่นแรกๆนะครับเนี่ยสวยมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่เขาดาบเลือกเจ้าของจริงนะเล่มนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะ หมายถึงว่า น้องเป็นลูกค้าใหม่เลยเขาทักเข้ามาในเพจอยากได้ดาบ ปลายตัดก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปน้องดาบคู่เล่มงามเนี่ย มันก็มีอยู่แค่2เล่มแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็ มีอยู่3เล่มมั้งคนอื่นเขาก็ปิดไปหมดแล้ว พอเอิญเล่มนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ถึงเลย นะแล้วก็ น้องเขาก็ทักมาว่า พี่ผมอยากได้ดาบประมาณนี้พี่ก็ส่งผมก็ส่งรูปให้ดูนะว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็อธิบายตามนี้เลยไม่ได้มีอะไรบิดเบือนเลยว่า มันเป็นดาบ ปลายตัดฟังไปพร้อมกันเลย เล่มที่ค่อนข้างหายากแล้วก็เดิมหมดนะครับเล่มนี้หายากเพราะอะไร หายากเพราะหนึ่งอ่ะเป็นเต่าสองตานะมีฝั่งนี้ตัวหนึ่งหนึ่งตา สองตา สองเป็นดาบปีลึก เพราะว่าใช้งานจริงโครงสร้างใหญ่นี่ใบใหญ่นะครับเนี่ย ใบใหญ่เนาะ แล้วก็ใบยาวใบตัดใบยาวเกิน20นิ้วหายากนี่22นิ้วนะ22นิ้วกว่าๆนะครับ ก็จะเป็นดาบที่เขาใช้งานจริงปีลึกๆสองอย่างนะที่เป็นพิเศษ3เป็นดาบร่องเลือดคู่ดูนะ ร่องเลือดคู่ หายากนะครับ10เล่ม20เล่มจะมีร่องคู่สักเล่มหนึ่งหรืออาจจะ50เล่มมีร่องคู่สักเล่มหนึ่งนะครับเนี่ยร่องคู่ ถามมานะ4ลายยังชัด ร่องลึกไม่มีลบ นี่ ตรงสเปคไหมเวลาผมคุย นี่ ร่องไม่มีลบเลยนะครับ ลายก็ยังชัดลายก็ไม่ลบเห็นลายไหม นี่ให้เห็นให้ดูลายมันชัดอยู่นะครับไม่ลบ แต่มันมืดหมายถึงว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ย อย่างนี้จะเห็นอยู่ไหมบังหน้า นี่เห็นไหมลายไม่มีลบนะลายชัดเลยนะครับตอกลาย ยังไงดีวะมันประมาณนี้นะครับเห็นไหมเห็นละ เห็นลายไหม ลายชัดเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง กี่สี่ไปแล้วใช่ไหม4หรือ3ไม่รู้อ่ะ5แล้วกันนี้ ตองนะฝังตองมาอันนี้คือฝังจากการตั้งการใช้งานจริงไม่ใช่ความสวยงามนะ ฝังตองมา3จุดเราก็รู้อยู่แล้วนะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือ คติความเชื่อฝังตองเนี่ย ก็คือฝังโลหะทองแดง เป็นทองแดงเงินทองอะไรเข้าไปเนี่ยเพื่อ ใช้ เขาเรียกอะไรใช้ฟันแล้วกันภาษาชาวบ้านฟันคนที่มีของคนหนังเหนียวนะมันจะฟันเข้า นะครับ คนมีวิชาอาคม ก็จะแก้กันโดยการฝังตองแบบนี้เนาะอันนี้เป็นดาบที่เขาใช้งานจริงนะ ดาบยุคพ่อค้าวัวต่างเนี่ยดาบที่ อาจจะ ใช้เดินทางค้าขายใช้ คุมคาราวานนายฮ้อยอะไรเงี้ยครับเนาะก็เป็นดาบยุคกลางรัตนะนะครับ อาจจะค่อนๆไปทาง ลึกถึงร.4นั่นแหละผมบอกได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเป็น ใบขนาดนี้นะ ก็เวลาทำ EP เนาะโอ้ยไป14เดี๋ยวจะเอียงหน่อยเนาะมันเอียงไม่เป็นไรหรอก โอ้ยพุงออกด้วย <laughs> ก็ เวลาเราพูดแต่เวลาผมพูดนะผมพูดผมไม่มีสคริปต์นะแล้วผมก็พูดไปเรื่อยคนเรามันก็มีพูดผิดพูดถูกเนาะอย่าดราม่าเนาะก็เอามาให้ชมแล้วก็ ค่อนข้างจะจริงใจที่ทำให้ชมนะครับไม่ได้มี อะไรมากมายนะครับหมายถึงว่า สดทุกครั้ง นะครับเวลาคุยไม่เคยใส่ถุงนะครับ <laughs> มันก็จะมีผิดบ้างถูกบ้างนะมันไม่คนเรามันจะถูกทุกเรื่องมันไม่ใช่นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สงกรานต์ก็สนุกอย่างมีสตินะครับ มีดาบมีอะไรแลกเปลี่ยนเป็นเงินก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับผมเอสุโขทัยยินดีให้บริการสวัสดีวันปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับทุกคน